นี่ผมจะบอกทุกท่านให้ฟังอะไรบางอย่างหนึ่งแล้วทุกท่าน จะเห็นดวงตาเห็นธรรม นะครับ วันนี้ครอบครัว ของตาชาญ เป็นคนที่น่าสงสารที่สุดในมุมหนึ่งของผม วันนี้ สิ่งที่ครอบครัวตาชาญได้รับมาทั้งหมด มี สองอย่างครับ มีสองอย่างครับพ่อชาญ ครอบครัวของพ่อชาญ มีสิ่งที่น่าสงสารอยู่สองอย่าง เพราะได้รับหนึ่งทั้งความรัก ความเห็นใจมาพร้อมกับความเกลียดชังความอิจฉา วันนี้ถ้าผมเป็นตาชาญ ผมทำตัวไม่ถูก วันนี้ ลูก ทั้งสองฝ่ายเกิดความแตกแยกกันความคิดเห็นไม่ตรงกัน พ่อรักลูกทุกคนแม่รักลูกทุกคน นะครับ เวลาชี้นำในสิ่งที่ถูกต้องให้ลูกบางคนฟังลูกบางคนก็ไม่ฟังเพราะ มันมีเหตุปัจจัยบางอย่างที่ มันไม่รู้จะเชื่อฟังพ่อได้อย่างไรต่อไปแล้ว เพราะหนูขึ้นหลังเสือแล้ว วันนี้หนูขี่หลังเสือเรียบร้อยแล้ว พ่อจ๋า หนูขึ้นหลังเสือเรียบร้อยแล้ว หนูลงมาจากหลังเสือไม่ได้ <coughs> หนูลงจากหลังเสือไม่ได้ เพราะถ้าหนูลงมา หนูตาย เข้าใจความรู้สึกของคนคนนั้นหรือยังครับทุกท่าน ทุกท่านเข้าใจความรู้สึกของคนคนนั้นหรือยัง เพราะว่าวันนี้หนูถลำตัว หนูถลำตัวจนกระทั่งหนูขึ้นขี่หลังเสือเรียบร้อยแล้ว หนูไม่สามารถที่จะลงจากหลังเสือได้นอกจากเดินไปกับเสือ นะครับ ทุกท่านครับ ผมไม่ต้องพูดอะไร ทุกท่านก็คงจะเข้าใจดี นะครับว่า เวลาใครก็ตามที่ขึ้นไปขี่หลังเสือแล้ว นะครับ ถ้าลงมาเมื่อไหร่ เสือตัวนั้นมันจะเอาตายทันที วันนี้ผมสงสารนะครับผมสงสารเขา ทุกท่านลองดูดีๆนะครับ เขาไม่มีความสุขหรอกครับ คนคนนั้นไม่มีความสุขหรอกครับ นะครับคนคนนั้นได้ถลำตัว นะครับถลำใจ เดินในแนวทางที่ มันเสี่ยงอันตรายไปแล้วเขารู้ตัวว่าสิ่งที่เขากำลังเดินอยู่นี้มันเสี่ยงอันตราย นะครับแล้วพ่อชาญเองก็น่าจะรู้ นะครับ เพราะนั้น วันนี้ผมเห็นใจครอบครัวของตาชาญหรือพ่อชาญ ที่ ได้รับทั้งความรัก ความเกลียด ความเห็นใจกับความอิจฉาอยู่ในคนคนเดียวกันในครอบครัวนี้ นะครับ ครอบครัวนี้ จะเป็นอุทาหรณ์ให้กับครอบครัวอื่น ซึ่งเป็นพี่น้องท้องเดียวกันมา ได้เห็นเป็นตัวอย่างว่า ความรักระหว่างพี่น้องนั้น ขนาดเดินทางคลอดตามกันมาเนี่ยนะครับ สายเลือดเดียวกัน ยังมีความคิดเห็นไม่ตรงกันได้เลย นะครับสายเลือดเดียวกันแท้ๆ นะครับอยู่กันมาตั้งแต่เด็กจนโตป่านนี้ ยังสามารถประหัตประหารกันได้ นะครับครอบครัวกันพี่น้องกันยังสามารถประหัตประหารกันได้ เพราะ มันเกิดจากสัญชาตญาณการเอาตัวรอดเอาชีวิตรอด มันเกิดจากสัญชาตญาณการเอาชีวิตรอดครับทุกท่าน นะครับ ถ้าเองไม่ตายข้าก็ตาย มีอยู่สองอย่าง ถ้าเองไม่ตายเองไหนไม่รู้นะครับถ้านายกไม่ตายถ้านายกไม่ตายนายขอก็ต้องตาย ถ้านายขอไม่ตายนายกก็ต้องตาย นะครับอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังเป็นอุทาหรณ์ว่าครอบครัวบางครอบครัวอาจจะเป็นแบบนี้ นะครับ นะฮะ อ่ะผมถามคุณน่ะ ทุกท่านที่ฟังรายการอยู่ ถ้าผมเป็นพี่น้องกับคุณผมนะครับ ผมเป็นพี่น้องกับคุณ คุณจะฆ่าพี่น้องคุณได้ลงคอเลยเหรอ คุณจะสามารถฆ่าพี่น้องคุณทำลายพี่น้องคุณได้ลงคอเลยเหรอ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ ผมเชื่อว่า ไม่มีใครรู้ดีเท่าครอบครัวเขา พวกเราเพียงแต่เป็นผู้ชมอยู่ด้านนอก นะครับ นะฮะ ทุกท่านคอยดูต่อไป เมื่อความจริงปรากฏ นะครับเมื่อความจริงปรากฏ จะมีใครบางคนกลายเป็นจอมลวงโลก ไปตลอดกาลนาน นะครับ ระวังนะครับเมื่อความจริงปรากฏจะมีคนกลายเป็นจอมลวงโลกไปตลอดกาลนาน และ นะครับการเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นตรงนี้ นะครับ จะเป็นอะไรที่ทำให้วงการการกระบวนการยุติธรรม สั่นสะเทือน สั่นสะเทือนไปหมดครับ วันนี้สิ่งที่ผมพูดไปเรื่องกระดุมเม็ดแรก นะครับว่าตำรวจมีการติดกระดุมผิดหรือเปล่านั้น ทุกท่านครับ ตำรวจไม่ได้ติดผิดหรอก ตำรวจไทยเก่งที่สุดในโลกเขาไม่ได้หลงประเด็นนี้หรอก ในความคิดของผม แต่เหตุผลกลใดที่มีการติดกระดุมผิดเม็ดแรกนั้น ไปคิดกันเอาเองครับ ไปคิดกันเอาเองว่าการติดกระดุมผิดเม็ดแรกนั้น ด้วยเหตุผลกลใด <coughs> นะครับ นะทุกท่าน ประสบการณ์ของผมที่เป็นทนายความมา คนทำผิดมักจะเก็บตัวเงียบ คนที่ทำผิดมักจะเก็บตัวเงียบๆไม่ยอมออกสื่อ ไม่ยอมสัมภาษณ์ไม่ให้ถ่ายรูป เพราะอะไรรู้ไหมครับเขากลัวจะพูดผิด <coughs> นะฮะเพราะฉะนั้น ให้ดูละครเรื่องนี้ไปอีกนานครับ นะครับ โอเคไม่ไหวแล้วครับทุกท่านต้องพักแล้ว นะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ตามการไลฟ์สด
เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ